สวัสดีนะครับ
ครับ
กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับบูมเอ๋รีวิวบ้านครับวันนี้นะฮะผมอยู่ที่อำเภออะไรจังหวัดอะไรนะครับเราได้พิธีกรสุดหล่อนะครับมาพูดคุยกันนะฮะวันนี้ผมผ่านมานะฮะท่านผู้ชมขับบ้านมาโอ้โหทั้งอำเภอเนี้ยขายบ้านไม้น็อคดาวน์กันเยอะแล้วผมก็เลยได้แวะโทรสอบถามพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับผม
ชื่อเอกครับ
พี่เอก
ครับผม
เอกใช่ไหมฮะ
ครับ
พี่เอกตอนนี้เราอยู่ที่อำเภออะไรกันพี่
บางบานครับ
จังหวัด
อยุธยาครับ
จังหวัดอยุธยา
ครับผม
บ้านน็อคดาวน์ด้านหลังนี่คือพี่สร้างออกมาสไตล์ไหนเนี่ยพี่
สไตล์ญี่ปุ่นครับ
สไตล์ญี่ปุ่น
ครับ
โอ้โหระยะการก่อสร้างนานไหมพี่
ประมาณสามสิบวันครับ
สามสิบวัน
ครับผม
สวยๆแบบนี้ยกพื้นสูงเท่าไหร่ครับพี่
เจ็ดสิบเซนครับ
เจ็ดสิบเซน
ครับผม
หลังคาให้เป็นอะไรฮะ
หลังคาเป็นกระเบื้องนะครับ
หลังคาเป็นกระเบื้องลอนคู่อย่างเงี้ยเหรอฮะ
กระเบื้องลอนคู่ครับ
แล้วไม้พวกนี้คือเป็นไม้อะไรอะพี่
อันนี้ไม้เนื้อแข็งครับพี่
ไม้อะไรนะฮะ
ไม้เนื้อแข็งเนี่ยแหละ
ไม้เนื้อแข็ง
ไม้รวมเนื้อแข็งทั่วไปเนี่ย คน
ขนาดตัวบ้านเป็นขนาดเท่าไหร่ครับ
อันนี้สามคูณสามคูณห้าครับ
สามคูณห้าเมตรท่านผู้ชมดู
ครับผม
นะ นะฮะสวยๆอย่างนี้อันนี้คือทำไปเอ่อกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยพี่
อันนี้ได้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์กว่าครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เหลือเก็บสีอ่ะพี่
เหลือเก็บสี
ครับผม
ราคาพี่ขายเท่าไหร่
ปกติขายอยู่สองแสนส่งฟรีครับ
ขายสองแสนบาทส่งฟรี
ครับผม
ส่งฟรีกี่กิโลอ่ะพี่
สองร้อยโลครับ
สองร้อยโล
ครับผม
ก็คือสองแสนบาทส่งฟรีสองร้อยโล
ครับ
อ่ะพี่เอกพาผมไปชมหน่อยนะครับภายในประกอบไปด้วยอะไรบ้างพี่
ได้ครับ อ่าหลังนี้
ก็คือมีระเบียง
มีระเบียงหน้าเม็ดหนึ่งครับ
ครับ
ตัวเนี้ย
นี่ฮะท่านผู้ชมยกพื้นเจ็ดสิบเซนนะ
ครับ
นะครับบันไดก็ขึ้นไปห้าขั้นนะครับแล้วก็จะเป็นระเบียงพักแบบนี้ตรงนี้เราก็มีกระจกมีอะไรให้หมดเลย
ใช่ครับ
ถามนิดนึงพี่มีไฟให้ไหมผมเห็นมีสายไฟ
มีเดินสายเดินสายไฟให้ทั้งหมดครับ
แล้วหลอดไฟเราให้ไหมฮะ
อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ให้ลูกค้าเลยครับ
อ๋อไม่ได้มีให้แต่เราเออมีหลอดไฟไว้ให้ไอ้ยมีมีสายไฟไว้ให้
ครับผม ครับ
เข้ามาภายในประตูนี่คือเปิดเปิด
เปิด
ผลักไปสองด้านเลย
ใช่ครับ อันนี้เผื่อห้องน้ำด้านหลังไว้ให้ลูกค้า
อ๋อ ก็คือเผื่อทำต่อเติมห้องน้ำ
ใช่ครับ
นะฮะเข้ามาก็คือจะมีหน้าต่างอย่างเงี้ยหน้าต่างออกสไตล์แบบอ๋อพี่บอกว่าบ้านสไตล์ญี่ปุ่น
ครับ
โอ้โหเท่เลยท่านผู้ชมดูดิ นะฮะแล้วภายในกูด้วยผนังอะไรพี่
อันนี้อันนี้ผนังเหมือนเชอร่านะครับพี่
อ
ครับ
ืม ดูท่านผู้ชม
สมาร์ทบอร์ดอ่ะพี่
ตัวนี้ก็จะเป็นสไตล์ใหม่นะ นะฮะเนี่ยดู
หลังนี้ราคาคุยกันได้อีกนะครับ
คุยกันได้อีกด้วยถ้าพี่ลดเลยถ้าคนเขาสนใจเนี่ยพี่จะขายเท่าไหร่
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวเวลาคนโทรมาเนี่ยเขาก็ต้องเอาเป็นราคาที่พี่บอกในนี้เลย
ผมอะ ใจผมเลยนะพี่
ครับ
แสนเก้าผมให้ได้หลังเนี้ยเพราะมันไม่ไม่ใช่ไม้ทั้งหลัง
แสนเก้า อืมก็คือลดไปอีกหมื่นหนึ่ง
ใช่
แสนเก้าส่งฟรีสองร้อยกิโล
ใช่ครับ
ก็คืออันนี้ยกได้เลยใช่ไหมหลังนี้หรือว่าต้องรอผลิต
ใช่ยกได้เลยเก็บ เก็บสี แล้วก็ยกไปเลยครับ
ก็คือหลังนี้ยกได้เลยท่านผู้ชม
ครับผม
หนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทดูดิได้ประตูอย่างนี้นะนะฮะถ้าทางที่ดีมาชมงานด้วยตัวเองก็จะดีนะ
ประตูสไตล์ญี่ปุ่น เป็นพื้นไม้แดง
อ๋อประตูเป็นไม้อะไรพี่
ไม้เต็งครับ
ไม้เต็งแล้วพื้นนะฮะ
พื้น พื้นไม้แดงครับ
พื้นไม้แดงผนังด้านนอกเป็นไม้อะไรพี่
เป็นไม้ตะเคียนครับ
ไม้ตะเคียน
ครับ เอาไม้ใหญ่ไปผ่าเป็นฝ้า
นี่ท่านผู้ชม อืมนะฮะหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทนะครับได้ระเบียงออกแบบว่าสไตล์ญี่ปุ่นนะภายในดูดูหน้าต่างก็รู้แล้วนะฮะว่าหน้าต่างสไตล์ญี่ปุ่นใช่ไหมพี่เอก
ครับ ครับ
นี่แล้วคนถ้าสนใจโทรหาเบอร์พี่ได้ที่เบอร์อะไรครับเนี่ย
คำเตือนจากทางบูมเอรีวิวบ้านก่อนจะจ้างช่างทุกช่างที่ทางเพจรีวิวแนะนำให้ไปคุยกับเจ้าของบ้านและดูผลงานช่างก่อนที่จะจ้างนะครับสนใจโทรหาช่างโดยตรงทางเพจไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับช่างแต่อย่างใด
ศูนย์หกหนึ่งครับสองหกสองแปดหกสี่เก้าครับ
อ่ะเดี๋ยวบางท่านอาจจะฟังเสียงไม่ค่อยชัดนี่มาดูก็คือว่า ก็คือโทรตามนี้เลยเหรอพี่
ครับผม
นี่ท่านผู้ชมตามนี้เลยนะ
ครับ
คือมีเบอร์โทรของเอ่อ พี่เอกเขาไว้นะฮะอ่าโอเคงั้นวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคร
ครัับ
บ
ขอบคุณครับ